สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนนะครับ วันนี้มาพบกันเลยครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ฮ่องป่งอะไร ตำบักหุงนะครับโรยด้วยเม็ดผักกระถินเลยพี่น้องเด้อกับ ที่เด็ดเลยพี่น้อง ทอดปลาหลดแห้งครับ <laughs> ทอดปลาหลดแห้ง โอ้ยพุ่นนะเพิ่นนี่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อกรอบๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เมนูหากินยากเด้ปลาหลดเนี่ยครับเอามาเสียบๆเหมือนกันนะครับเด้อ ทอดแห้งตากแห้งไว้พี่น้องนะครับคงย่ายหลอนนะครับมามาเสียบๆเหมือนกันนะครับเด้อ ตากไปจะโดนเลยล่ะนะครับตากไปเอาไปแต่กินเนาะครับเนาะ มามาเสียบๆคืออยากปลาหลดมานี่ มีมีขนมจีน ขนมจีนกับมะนำนะครับพี่น้อง ขนมจีนแล้วก็มีข้าวเหนียวเอามาเนี่ย ข้าวเหนียวนำ ห่อนๆนั่นล่ะ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีดี ครึมๆครับมามาสดน้ำมาแล้วครับเด้อ ก่อนจะไปกินก็ฝากกดติดตามอ่าทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับเนาะ สดก่อนนะพี่น้องเด้อ แซ่บของแท้เลยบัดนี้ <laughs> บ่ได้กินตำบักหุ่งโดนแล้วครับ ผักกับบ่มีหยังหลายพี่น้องมีบักถั่วพูกับ บักถั่วกับหัวละพา <laughs> อืม ปลาหลดกรอบดีขนาด <laughs> กินผู้เดียวนะครับเด้อ ยังไม่ทันกลับพี่น้องยังกลับบ้าน เดี๋ยวอีกมือสองมือหลังอีพ่อยายหลอนครับ <laughs> อืม ใบที่ดาว ใส่ขนมจีนนะครับ มีผักกระถินมันเลยพี่น้องเด้อโรยหลายๆก็นะ เอามา สดผักกระถินกันนะ อืม แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ เป็นเมนูบ้านๆครับ บ้านๆง่ายๆเลยมื้อนี้ ทอดปลาหลดกับ ทอดปลาหลดแห้งกับตำบักหุง อืม ขึ้นดังนะพี่น้องเกือบขึ้นดัง เผ็ดตัวเนี้ย มี มีปลาหลดปลาหลดพี่น้องฟังนี่นี่ปลาหลาด คล้ายๆกัน ปลาหลาดมันเป็นอะไร มือยุบเลยพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะครับเนาะ บรรยากาศก็อยู่ในสวนครับพี่น้อง <laughs> อากาศร้อนเมื่อคืนฝนตกครับ พี่น้องว่า อยากเห็นกินอึ่งมาสั่นเดี๋ยวจัดให้นะครับเด้อ <laughs> ต้มอึ่งแนวมักคือกันพี่น้อง แนวมักผมเลยเด้ออึ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ หืม เผ็ดครับพี่น้อง โอ้คักขนาดพี่น้อง ทอดปลาหลดแห้งเนี่ยครับสมกับตำบักหุงเนี่ย เข้ากันดีขนาด <laughs> อืม คำสุดท้ายพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บของแท้พี่น้องอืม เอาครับ คลิปนี้ เอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ได้เป็นเมนูบ้านๆพี่น้องง่ายๆเลย อ่าตำบักหุงครับ ทอดปลาหลดแห้งพี่น้องเข้ากันเลยแซ่บของแท้นะครับเด้อเป็นเมนูบ้านๆเฮานะครับเนาะก็กินผู้เดียวครับพี่น้องยังบ่ได้กลับ อ่าต่างจังหวัดเนาะครับเนาะก็ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับเดี๋ยวกลับต่างจังหวัดเดี๋ยวพ้อยายหลอนนะครับเนาะ เอาก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจะได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆกำลังใจและก็ทุกๆคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง เอาก็ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ